สาม
เหี้ย
แชร์ได้ปะ
สวัสดีครับ เฮ้ยเปิดช่องดี
ฮะ
โอน
ตอนม.1เราเปิดช่องว่าอะไรวะ
เออสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Parody Channel ไปแล้วครับ
ขอโทษ
บ๊ายบาย
เออกูจำได้ละ
เออ อ่ะ
อยู่กับช่องพาราดีไปแล้วบ๊ายบาย
ขอโทษ
อีมึงจะกลับเป็นเรือนทำไมวะอยู่ดีๆก็ดีอยู่เลยไอ้เหี้ย
โอนทำไว
ทำภารกิจขอไอจีน้อง10 คน
เอาล่ะส่องสาวรายการส่องสาวอะจำได้เลย
ต้องทำไวๆโอน
มึงเป็นเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเส้นเลอะนะ เส้นกูเลอะปะเนี่ย ไอ้เต้นเส้นกูเลอะปะเนี่ย
มันยังไม่โดนเลยเหี้ย
อ้นเอ้ยไม่ใช่เอ๋เอ้ยไม่ใช่เออ
ชื่อเอกครับผมชื่อเอก
ไอ้เหี้ย
อ้น
อะไร บอกไม่ถ่ายไง
คิดถึงคนดูไหม
ส่องสาวเหี้ยอะไร
คิดถึงคนดูปะ
มันไม่มีคนดู
มี
มันไม่มีคนดู
นี่ไงมึงเออมึงไลฟ์สดไลฟ์สดไม่ใช่เลย เนี่ยมึงไปขอสาว10 คนนั่นน่ะครบเลยน่ะ
ใครมีไอจีบ้าง
นั่นน่ะ
ไปขอมันเลย
กูจับไปงั้นน่ะกูไม่เอาหรอกสว่าง
ตามคอนเทนต์ไง
อะไรมึงจะย่ออะไรเหี้ยกูเขินกล้องไอ้เหี้ย
นี้หลายคนยังทำงานวิชาที่ขาดอะไรนะ เขียนแบบยังไม่เสร็จ